ห้าหนังที่มีเนื้อเรื่องออกทะเลแต่โคตรสนุกจะมีเรื่องไหนบ้างไปรับชมกันเลย เรื่องแรกเปิดกันด้วย Pirates of the Caribbean เรื่องนี้ออกทะเลทุกภาคไม่มีภาคไหนที่ไม่อยู่ในทะเล เรื่องราวการประจนภัยในโลกที่มีแต่โจรสลัดและอันตรายมากมายของกัปตันแจ็คสเปโร่ในตำนานที่ทุกคนต้องรู้จัก เรื่องที่ สอง ต้องยกให้ Aquaman ภาคแรกหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ออกทะเลแต่อยู่ในทะเลเลย จะเป็นเรื่องราวของอาเธอร์เทพบุตรมุดน้ำหนึ่งในสมาชิกทีมฮีโร่จัสติสลีกที่ต้องมารบกันเองในชนเผ่าแอตแลนติสใต้ทะเล ภาคแรกคือโคตรสนุกภาพสวยตระการตามากแต่ภาค สอง ขอข้ามไปก่อนเลย มาต่อกันที่เรื่องที่ สาม ตำนานชู้รักเรือล่ม titanic เรื่องราวของแจ็คกับโรสที่ต้องเดินทางออกทะเลข้ามมหาสมุทรและมาพบรักกันบนเรือ ด้วยการโดยสารเรือสำราญแห่งยุคนั้นที่ตอนแรกไม่มีใครคิดว่ามันจะล่ม เรื่องที่ สี่ Life of Pi เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ต้องใช้ชีวิตบนเรือชูชีพกับเสือตัวหนึ่งกลางมหาสมุทรในทะเล บอกเลยว่าเรื่องนี้ออกทะเลสุดๆ แต่โคตรสนุกดูไปด้วยก็เอาใจช่วยพระเอกไปด้วยให้มันเอาชีวิตรอดไปกับเสือให้ได้ เรื่องสุดท้ายเป็นซีรีส์ที่เนื้อเรื่องโคตรออกทะเล One Piece Live Action อนิเมะว่ามันแล้วเจอ Live Action เข้าไปโคตรจะฟิน และเรื่องนี้ไม่ได้ออกทะเลธรรมดา มันมุ่งหน้าสู่แกนไลน์ทะเลที่อันตรายที่สุด และไปหยุดกับคำถามที่ว่าอะไรคือวันพีซเป็นยังไงกันบ้างครับกับ ห้า หนังที่มีเนื้อเรื่องออกทะเลแต่โคตรสนุกเพื่อนๆเคยดูเรื่องไหนกันบ้าง และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดติดตามไว้ และมีเรื่องไหนที่ออกทะเลอีกบ้างพิมพ์มาบอกผมหน่อย